สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ ไม่ติดค่ะ FC ค่ะขออภัยค่ะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ก็มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ กับข้าวก็จะมีซุปมะเขือ แล้วก็ลวกผักคันจองค่ะ นี่ค่ะซุปมะเขือ ลวกผักคันจองเต็มถ้วยเลยค่ะ แล้วก็จะมีผัด หมูแดดเดียวใส่ต้นหอม ผัดหมูแดดเดียวใส่กับผักคันจองค่ะ มาค่ะ FC ค่ะ เลยไม่ได้ยินเสียงครูพันธ์กับครูฤทธิ์พูดเลยค่ะ ขออภัยนะคะ ไมค์ครูพันธ์ไม่ติดค่ะ ครูพันธ์ได้มาพากเสียงใส่ค่ะ ขออภัยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินซุปมะเขือน้ำกันแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ การทานข้าวเช้าค่ะ FC ค่ะ กินอยู่แบบพอเพียงค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือเนี่ยครูพันธ์ก็ใส่ น้ำปลาร้า1 ทัพพี ใส่ผงชูรสปลายช้อนชาค่ะ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง มีพริก แล้วก็ หอมแดงแล้วก็กระเทียมคั่วก่อน คั่วให้หอมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ตำ ให้ละเอียดแล้วก็นำมะเขือที่เราต้มไว้อะค่ะ ลงไปตำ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 ให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป1 ทัพพี ใส่น้ำปลาร้าลงไป1 ทัพพีค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะปลายช้อนชา แซ่บหลายพี่น้องกับข้าวบ้านๆเขาค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ท่านให้เกียรติ เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นอาหารเช้าที่ อร่อยสุดๆเลยค่ะ อาหารก็ถูกปาก ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ ก็กินนานพอสมควรนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ตักข้าวมากินเลยค่ะพี่น้อง ตักข้าวมาทานกับครูพันธ์กับครูฤทธิ์นะคะ แซ่บๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ ผัดผักคันจงก็ ผัดง่ายๆนะคะ ผัดผักคันจองใส่หมูแดดเดียว เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสปลายช้อนชา แล้วก็กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ FC ค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ซุปบะเขือใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนี่ย อาหารโปรดก็คือซุปมะเขือค่ะ กุริศก็ชอบ ภูมิพันธ์ก็ชอบ นี่ค่ะ ตักซุปมะเขือให้กุริศเยอะๆ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะซุปมะเขือกินหมดเลยค่ะ อร่อยอร่อย อันนี้ก็กินผัดหมูแดดเดียวใส่ผักคันจองค่ะ แล้วก็ผัดหมูแดดเดียวใส่ต้นหอมค่ะ FC ขาเนี่ยค่ะ แซ่บคือกันค่ะ ฝีมือครูคำพันธ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ผ่านความยากลำบากต่างๆ อดทนเถอะค่ะพี่น้องเด้อ อดทนสู้ๆค่ะ เราจึงจะประสบความสำเร็จ คุณเลศก็กินเหมือนกันค่ะ ผัดผักคันจอง ใส่หมูแดดเดียวค่ะ อร่อยสุดๆ อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ กินจนหมดเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณพันก็นี่ค่ะ ตักซุปมะเขือให้พี่ฤทธิ์ค่ะ FC ค่ะ กินเยอะๆนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ อาหารพื้นบ้านเรานี่แหละ แต่ก็อร่อย อร่อยสุดยอดเลยค่ะ หมดเลยค่ะ <laughs> ซุปมะเขือหมดเลยค่ะ ฝีมือคมพันธ์ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวผักคันจองก็จะหมดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะครูฤทธิ์ก็ชอบครูพันธ์ก็ชอบค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะจะหมดแล้วค่ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง ผักกันจองก็เก็บมาจากนาป้าดอกล่ามหน้านาป้าทองจันทร์นาพี่สาวคมพันธ์ค่ะ เก็บมาขายคมพันธ์คมพันธ์ก็ซื้อมาทำคลิปค่ะ อุดหนุนพี่สาวน้องสาว จะได้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ คมพันธ์รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ FC ทุกท่าน พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ มากินข้าวกับคุณครูคำพันธ์ตุลากัน อีกนิดเดียวค่ะ จะหมดแล้วนี่ค่ะผักกันจอง นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะนี่ค่ะคมพันธ์กินหมดเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง อาหารเพื่อสุขภาพเป็นผักที่อยู่ใน นา ตามนาค่ะ เป็นผักพื้นบ้าน อร่อย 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 มาทานด้วยกันนะคะ การลวกผักคันจองกับ ตั้งน้ำร้อน หม้อเดือดๆ ใส่เกลือลงไปปลายช้อนชา แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้น็อก ลวก ไม่ถึงนาทีนะคะ ประมาณครึ่งนาที ตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็น แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ผักกันจองก็จะเขียวสด อร่อยเลิศรสค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ขอบคุณ ผู้เข้า มาเยี่ยมชมนะคะ ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาช่องครูพันธ์ตุลากัน ครูพันธ์กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงซาบซึ้งในพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ FC ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ